กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่อาศัยอยู่บนดาวโลกแห่งนี้นะครับ <laughs> ใครจะไม่อาศัยอยู่บนดาวโว้ย โอเคครับเราก็มาอยู่กับ Terraria นะครับ part ที่3นะครับ ซึ่งเล่นมา3 part แล้วครับเรายังไม่มีอาวุธเวทมนต์สักชิ้นเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ได้ ปรับเปลี่ยนผมไม่ใช่ปรับเปลี่ยนดิก็ได้สร้างบ้าน NPC ให้ใหม่นะครับสามหลังนะครับไม่ใช่3หลังดิ1หลัง ไม่ใช่1หลัง2หลัง นะครับซึ่งหลังแรกครับนี่ครับก็จะมี NPC Demolitionist นะครับก็คือเป็น NPC ที่ขายระเบิดนะครับ ก็ NPC อีกตัวหนึ่งมันไปอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง นี่ครับ NPC Painter นะครับซึ่งจะขายอุปกรณ์พวก อะไรอะพวกสีอะพวกสีไว้ตกแต่งประดับสีประดับบ้านแล้วก็ไอ้ NPC นะครับ NPC ย้อมสีนะครับย้อมสีที่เรามันจะเอามาใส่ช่องเนี้ยเนี่ย Vanity เนี่ยไอ้ไม่ใช่ดินี่ไอช่อง Day นี่ครับ นี่ครับช่อง Day ครับ โอเคมันอ่านว่า Day ป่ะไม่รู้ครับโอเค นี่ครับผมก็ได้สร้างบ้านครับผมได้ไปเอา บล็อกหิมะครับมาทำครับแล้วก็กระจกมาทำเป็นประตูเป็นโต๊ะครับเป็นบ้านของ Painter ครับนี่ครับ ก็อย่างที่รวมๆกันนะครับ ก็ มี NPC มาเพิ่มแค่นี้แหละครับ ซึ่ง part นี้เราจะไปหาอาวุธเวทมนต์แรกกันนะครับซึ่งเล่นมาตั้งแบบ คือ เล่นมาตั้ง3 part กว่าจะคิดได้ เนาะ ซึ่งเล่นมาตั้ง3 part นะครับเรายังไม่ได้อาวุธเวทมนต์เลยครับแล้วก็ผมก็ได้ อัดอยู่ไหม ผมก็ได้ลงไปสำรวจนะครับ โคตรจะนิดหน่อยเลยครับแล้วก็ลงไปตายครับ <laughs> นะตรงนี้นะครับครับผมลงไปตายครับโอ้โหคือแบบมันลึกจริงอ่ะแล้วแบบ ดูเลือดผมดิมีแค่200เองนะครับ โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ย ทำไงดีครับตรงนั้นแหละครับจุดประสงค์ที่ผมจะไปครับแล้วตอนนั้นเป็นเดี๋ยวกระตุกตรงนั้นมันก็จะมีแบบ นี่นะครับสังเกตว่าครับมันจะมีแท่งไม้นี่ครับเห็นไหมครับ ว่ามันจะมีแท่งไม้โอเคเราจะลงไปกันนก ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันโอเคครับไปครับ แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวลืม เราขาดสิ่งนี้ไม่ได้ครับโอเค ครับเรียกทองครับโอ้ถุยไม่ใช่ครับเรียกเพชรเล่นอีกเดี๋ยว เอาไปฆ่าทิ้งนะครับ แล้วชุดเกราะที่ผมใส่นะก็เป็นชุดเกราะ อะไรเนี่ย lead armor นะครับ ซึ่ง มีแฮม helmet นี่ครับ จะมีอยู่3 defense แล้วก็ ไอ้นี่มันอ่านไป คลิม คลิม คลิมช่างมันเถอะครับ ก็ ช่างมันเถอะ ก็มีทั้งหมดรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น3 3 6 6 7 8 มี8นะฮะ แล้วมันก็ เซตโบนัสนะครับ บวกเพิ่มอีก3 defense ครับทำให้ defense เราเป็น10ซึ่งก็ทำให้เราถึกขึ้นมานิดหนึ่งย้ำนะครับนิดหนึ่ง ย้ำนะครับเหมือง เดี๋ยว หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ไปเล่น อันหลังไมค์นะครับ หลังไมค์นะครับเดี๋ยวเสียงอะไรมันเสียงอะไรเนี่ย โอเคครับ โอเคเราจะลงไปครับ โอเคครับเดี๋ยวอันตรายตอนนึงผมขอรู้สึกว่ามันอันตรายนี่ครับปึ๊บเรายังไม่ได้อาวุธเวทสักอันเลยนะครับ ซึ่งก็ไป แบบหา dungeon พยายามแบบ แบบอะไรต่างๆนะแล้วผมก็ได้ไปทำ hook มาครับปึ๊บนี่ไงซึ่งยังเป็น hook คุณภาพต่ำอยู่ครับ มาเดี๋ยว ตรงนี้คือ ทอกรอ ทอกมี16อันตาย ครับโอเค ครับไปครับโอ้ยรู้สึกว่ามันแหลกเหลือเกิน รู้สึกว่ามันแหลกเหลือเกิน อุ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เป็นน้ำโอเค ครับนี่แหละครับผมจะ เดี๋ยว black slime โอ้โห11 11 11 11เดี๋ยวเพื่อน อย่าเพิ่งโอ้ skeleton โอเคครับโอเคดอกเงินเราเก็บ โอเคครับเราก็มาเจอ biome เห็ดแล้วนะครับโอเคเก็บ อุ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไร รู้สึกว่ามันมืดจัง เดี๋ยวย่อแมปดูก่อน โอ้ตรงนี้ลึกนะครับ ผมบอกไปก่อนนะครับตรงนี้ลึกนะครับ โอเคเราจะค่อยๆลงไปดีไหม อ้าวไม่ถึง ไม่ถึง เดี๋ยว ตายลงไปแล้วครับ <laughs> ลงไปแล้วครับ โอเคถึงอยู่นะครับเฮ้ยเราเจอไอ้นี่ แจ๋วครับ เจอนี่ครับผมเจอ ไอ้ดินนี่ครับ บางคนถามว่าไอ้ดินนี้อาจจะเป็นขยะนะครับสำหรับใครบางคนครับแต่สำหรับผมไม่ใช่ครับ เป็นแบบ ที่ฟาร์มหาแร่แบบชั้นดีเลยนะครับที่จริงนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด ตายครับโอเคสลามเราลงไปจัดการเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะลงไป จะตายไหมวะ ไม่เอาผมไม่ขอเสี่ยงนะครับไม่ขอเสี่ยง อาจจะเสียเวลานิดนึงครับแต่ผมก็จะ ลงไปนะครับ ก็จะขุดลงไปอย่างนี้ครับอ้อนั่นไงเห็นแล้ว โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว มืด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  มืด อุ้ยนั่นไงแร่เราเจอ ไม่ใช่แร่ดิเราเจอ อัญมณีแล้วนะครับ เนี่ยสีม่วงอันข้างล่างเนี่ย เฮ้ย light crystal light crystal สลามจัดการดีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งนาย จัดการมาดิสลามโอเคครับ อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอู้สองอันเลยสองอันเลยสองอันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเช็คว่ามีกับดักไหม มีไหมโอเคไม่มีครับให้สลามมันจัดการเดี๋ยว อุ้ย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  worm worm เหรอ worm เหรอ โอ้โหสามอันครับ ท่านผู้ชม สามอัน อุ้ยเดี๋ยว monster เยอะ monster ถึงไม่ใช่เยอะอุ้ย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 มองไม่เห็น อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว monster มันเยอะเดี๋ยวครับไฟปัก ไม่ใช่ไฟดิผมจะเอาไอ้นี่ หากับดักอีกทีเช็คเพื่อความแน่ใจ โอเคแถวนี้ไม่มีกับดักนะครับ เราเจอ light crystal สามอันครับขุดเลย ขุดเลยรออะไรครับรออะไรเดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยเราเจอไอ้แท่งรูปปั้นนี้ด้วยครับโอ้โห ดีเลยครับดีเลยอ้าวหาย เข้าตัวแล้วเหรอโอเค โอเคขุดเดี๋ยว อะไรอ่ะ ปึ๊บกลัวท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นครับโอเคแล้วเราก็ได้เดี๋ยว skeleton อุ้ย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  damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่เดี๋ยว โอเคโอเคอ้าวเดี๋ยวโดดไม่ขึ้น เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนครับโอ้ยมีค้างคาวติดตรงนั้นด้วยครับ โอเคครับเราทำการขุดเอาไลท์คริสตัลครับ โอเค โอเคครับได้มา3อันครับแล้วก็ โอเคทำการกินครับกินครับกิน กินอย่าให้เหลือแทงแทงแทงฟรีแทงฟรีแทงฟรี แทงฟรีหาทางลงไปทางล่างก่อนครับปึ๊บ อ้าวไฟหาย ฮะไฟหมด จริงดิ ท่านผู้ชมไฟหมด เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวมัน drop อะไรด้วยอ่ะใช่ไหมมัน drop ไหมไม่ใช่มัน drop เงินโอเค อุ้ยตกใจหมดอือหือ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  What the fuck ตกใจหมดเลยลืมดูกับดัก อือหืออือหือ โอ้โหดูครับกับดัก เยอะโคตรเยอะโคตรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จำหวะ เดี๋ยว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  โอเคครับเราผมจะทำการขุดออกทุกที่เลยนะครับ สำหรับผมอันไอ้กับดักมัน อันตรายอันตราย เหยียบนี่คือแบบ โอกาสรอดต่ำครับ โอเคตรงนี้ถอดออกแล้ว โอเคอ้าวเดี๋ยวยังไม่ทุบยังไม่ทุบโอเคข้างล่างมีกล่องครับโอเค โอเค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  เคลียร์แล้วนะตรงนี้เคลียร์แล้วครับโอเค แล้วจะโอเคอะไรนักหนาเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมโอเคครับ แล้วเราก็อู้อู้อู้เดี๋ยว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  ไอ้นี่เยอะไอ้นี่เยอะเราได้อะไรครับเราได้อะไรเราได้อะไร รองเท้าเอามาทำไมครับ พ่อคุณเอามาเก็บให้หมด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 เดี๋ยวเก็บให้หมดเอากล่องด้วยเอากล่องด้วย ทุบเอากล่องด้วย ของฟรีครับของฟรีของฟรีเอารูปปั้นด้วย ผมเจอไอ้นี่ด้วยครับ เนี่ยไอ้บล็อกเนี่ย สำหรับบางคนนะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ มันอาจ จะเป็นไร้ค่าครับแต่ถ้าเรามีเครื่อง จะมีเครื่อง มันจะมีเครื่องหนึ่งครับเป็นเครื่องแบบ คล้ายๆแบบกลั่นกรองนะครับยังไงไม่รู้ช่างมันเถอะ ก็ โอเคได้มาปึ๊บขุดเอาครับ บล็อกนี้มีค่านะครับ มีค่าเกือบมีค่าเท่าทองเลยนะครับพูดง่ายๆครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ มืด มืดปึ๊บปักโอเคครับ part ต่อไปเราก็จะมา สู้บอสกันเลยนะครับ ตรง เดี๋ยว ไม่ใช่เอ้าโอ้ โอ้โอ้โอ้ รัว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 อ้าว รู้สึกขึ้นยากจังเว้ย รู้สึกว่ามันขึ้นยากจัง รู้สึกว่าขึ้นยากจังขุดทะลุเอาเลย นี่ ไม่สนครับ แล้วอุ้ยแบ็กสลาม ไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยว เห็นอัญมณีเริ่มไม่เอาแล้วครับ ตอนนี้เราคือที่ผมต้องการที่สุดก็คือรูปี้นะครับรูปี้ รูปี้เอาไปทำอะไรเอาไปโอ้โหเดี๋ยว อุ้ย เกือบ ได้ทัวร์สวรรค์แล้วไง เกือบได้ไปทัวร์สวรรค์แล้วไง เกือบได้ไปทัวร์สวรรค์แล้วไง เกือบได้ไปทัวร์สวรรค์แล้วไงแล้วก็มี ไอ้บล็อกไอ้ตรงนี้อีกผมก็ขุดเอาเอ้ามันมาจากไหนอ่ะอ๋อรู้สึกว่ามันจะหล่นมาจากข้างบนนะครับ ก็ขุดเอาเลยครับได้มากี่บล็อกแล้ว ได้มา77บล็อกครับอู้ได้นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ โอเคครับเราจะเอาไปทำฮุกกันนะครับ ทุกอย่างสำหรับทุกอย่างสำหรับผมยังมีประโยชน์นะครับ โอเคเดี๋ยว เอาเดี๋ยวฮุกไม่ยิงออกไป เดี๋ยว แป๊บนึงครับผมกำลังหาทางขึ้นไปอยู่นะครับ อ้าวไม่ยิงให้อีกโอ้ย เดี๋ยวเรารู้สึกโทรศัพท์มัน แลก ขุดแม่งออกตรงนี้นี่แหละขุดแม่งออกตรงนี้แหละถ้ามันขึ้นยาก นักอะ เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยไม่ขึ้นมันแล้ว ไม่ขึ้นมันแล้ว ขึ้นยากอะไรนักหนา เดี๋ยว ขึ้นยาก ขึ้นยากเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อุ้ยอุ้ยตกใจหมด ไอ อู้รัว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 เลยครับรัว คือว่าไอ้ข้างขาวแพ้ ไอ้ ยังไงดี อุ้ยอุ้ย monster มันเยอะจังเดี๋ยว เดี๋ยวรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีทางไปแล้วนะครับ คือผมต้องขุดอย่างเดียวครับซึ่งมันจะใช้เวลานานนะครับ ซึ่งถ้างั้นผมก็จะไป จะอะไรเนี่ยมันเยอะเหลือเกินเนี่ย เดี๋ยวซึ่งผมก็จะ ไปสุ่มเอานะครับกับไอ้พวกบล็อกทรายพวกนี้แหละครับแล้วของก็เต็มอีก ไม่เอาพี่ไม่เดี๋ยว เอาอะไรทิ้งดิ เอานี่แหละ เอามาทำไมเยอะโอ้โหมอน เดี๋ยวเยอะไปไหมพวกเยอะไปไหม มาเลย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 แล้วก็ black slime อีก black slime โอ้โห12ตอนนี้เป็นอะไรที่โชคดีมากครับเจอ light crystal อุ้ย master slime จัดการมัน slime เรา เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับปึ๊บ มีไอ้นี่ก้อนหนึ่ง ปึ๊บขุดโอเค ไอ้นี่ก้อนหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บโอเคขุดกลับครับโอเค ไม่มีอะไรต้องการเอาทิ้งไปเถอะเอามาทำไมเนี่ย กลับโอเค เรายังไม่มีอาวุธเวทมนต์สักชิ้นเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยผมจะมาทำให้ปุ๊บแป๊บนึงผมขอเคลียร์ของ เคลียร์ของผมขอไปเก็บยาก่อนครับปึ๊บ เก็บ ไม่ใช่จะไอ้นี่ เดี๋ยวเก็บยา ยาเยอะแยะเลยเยอะแยะเยอะแยะโอเคเก็บไปครับ เก็บไปเก็บ รูปปั้นแล้วก็ accessory โอเค โอเคตรงไง accessory เก็บตรงนี้นะครับ accessory เก็บปุ๊บ มีอันเดียวอ๋อ accessory โอเค รูปปั้น เทวรูปโอเคโอเค ไอที่ผสมสีนี่ ที่ผสมสีผมขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนฝากไว้ฝากไว้โอเค โอเคครับแล้วก็ส่วนผสมในการทำยาครับก็ต้องมาเก็บที่กล่องตรง นี้นะครับ เก็บ ลืมเก็บระเบิดป่ะ ลืมเก็บระเบิดเก็บไอ้นี่เข้าไปด้วยเก็บเห็ดนะครับ เก็บเห็ดแล้วแร่มาจากไหนอันเดียวนี่เอาทิ้งแล้วมันไม่เก็บไอ้ อเมเทรียล อ่านถูกอ่านผิดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยว อัญมณีเก็บตรงไหนไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ข้างบนใช่ไหมโอเค อัญมณีเก็บข้างบนเดี๋ยว เรียงไม่ถูกเรียงไม่ถูก เรียงไม่ถูกโอเค โอเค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 กับดักทิ้งไประเบิดเก็บไว้ไหนดี อ๋อระเบิดเก็บ รวมกันกับไอ้พวกนี้ โอเคครับเชือกเอาทิ้งครับไม่จำเป็นแล้ว โอเค นี่ครับก็ ที่ผมบอกนะครับเราได้ไอ้นี่มานะครับแล้วท่านอัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่ โอ้โหความน้อยแล้วไง ก็ มาสุ่มดูกันครับปึ๊บ นะครับปึ๊บมาโอ้โหเงิน ปึ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแร่ออกมาเยอะเลยครับเยอะเลยโอ้โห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 หมดแล้วครับเก็บ เราได้รูบี้ไหม ได้มา1อันครับแล้วก็ได้ amber นะครับแล้วก็ได้ แร่ที่เหลืออะไรไม่รู้โอ้โหรูบี้เรายังได้ไม่ครบนะครับ คือ ที่ ต้องการอีกอันเดียว เอามาทำไม โด เอาละนะครับก็ part นี้ก็ ต้องขอเอาไว้เพียงแค่นี้ครับมาเจอกัน part หน้าเราจะทำการสู้บอสนะครับที่เหลือผมจะทำการหาเองนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับความจำผมเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ มันอาจจะอัดไม่ติดก็ได้ก็ไม่รู้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะชอบกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ See you again.